สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Rattanaporn PhoPhan รหัสนักศึกษา 66311023022 4 อยู่ชั้นปีที่ 3 วันนี้จะมาสอนเรื่องประเทศ สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ค่ะ เรามาดูจุดประสงค์กันนะคะ ข้อแรก นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำศัพท์ได้อย่างถูกต้อง ข้อ 2 นักเรียนสามารถบอกความหมายของคำศัพท์ได้อย่างถูกต้อง ข้อ 3 นักเรียนมีวินัยใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการทำงาน 好，那我们开始吧。第一个，给大家听老师先读两遍，然后大家再读两遍。我们开始吧。第一个，泰国，泰国，ประเทศไทย 好，第二个，中国，中国，ประเทศจีน 非常好。第三个，韩国，韩国，ประเทศเกาหลีใต้ 真棒。第四个，日本，日本，ประเทศญี่ปุ่น 好，第五个，老挝，老挝，ประเทศลาว 好，第六个，法国，法国，ประเทศฝรั่งเศส 很好。第七个，加拿大，加拿大，ประเทศแคนาดา 非常好。第八个，美国，美国，ประเทศสหรัฐอเมริกา 好，第九个，意大利，意大利，ประเทศอิตาลี 很好。第10个，俄罗斯，俄罗斯，ประเทศรัสเซีย 好， ต่อไปเรามาทบทวนคำศัพท์กัน 你们记住了吗？还记住？我们复习吧。第一个，泰国，泰国，ประเทศไทย 第二个，中国，中国，ประเทศจีน 韩国，韩国 ประเทศเกาหลีใต้ 日本，日本 ประเทศญี่ปุ่น 老挝，老挝 ประเทศลาว 法国，法国 ประเทศฝรั่งเศส 加拿大，加拿大 ประเทศแคนาดา 美国，美国 ประเทศสหรัฐอเมริกา 意大利，意大利 ประเทศอิตาลี 俄罗斯，俄罗斯 ประเทศรัสเซีย 记住了吗？好，你们记住了。那我们来看ประโยคบทสนทนา 老师จะให้นักเรียนจับคู่ออกมาท่องบทสนทนา ตัวอย่าง A 你是哪国人？ A จะเป็นคนถามว่า คุณเป็นคนประเทศอะไร B 我是จุดๆๆ 人 ฉันเป็นคนประเทศ ตรงจุดๆๆ ให้เราตอบชื่อประเทศที่เราชอบ หรือเราอยากเป็นคนประเทศอะไรก็ใส่ชื่อประเทศนั้นลงไป เรามาดูตัวอย่างประโยคบทสนทนากัน A ถามว่า 你是哪国人？ คุณเป็นคนประเทศอะไร B ตอบว่า 我是泰国人 ฉันเป็นคนไทย ต่อมาเรามาดูการบ้านกันดีกว่า คำสั่ง 老师ให้นักเรียนคัดคำศัพท์ประเทศต่างๆ ลงในสมุดให้สวยงามนะคะ มีทั้งหมด 10 ประเทศให้นักเรียนคัดลงในสมุดนะคะ บ๊ายบาย 谢谢大家。